สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้สลับพามาเที่ยวนะ พามาเที่ยวที่เมืองเปริสซาเป็นเมืองทางตอนใต้ของเกาะ Santorini ที่ประเทศกรีซค่ะทุกคน ไปมาเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงคลิปค่ะ นี่ก็เป็นรถบัสที่ให้บริการบนเกาะค่ะ คันใหญ่แบบนี้เลย plan ของเราวันนี้ก็คือจะมาทานเที่ยงที่นี่ค่ะ เพราะว่าจะมีร้านอาหารไทยจีนอยู่ที่นี่ด้วย นี่กำลังจะเดินไปที่ร้านอาหารค่ะ สองข้างทางค่อนข้างเงียบเหงาเลยค่ะเมืองเปริสซาหรือว่าเขาเปิดกันตอนเย็นๆก็ไม่รู้เนาะนี่เป็นร้านทำรองเท้าทุกคน คือสัญลักษณ์แบบชัดเจนมาก <laughs> เปริสซาก็เป็นเมืองเล็กๆ อยู่ทางตอนใต้ของเกาะ Santorini ค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างบางตาค่ะ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงหน้าร้านอาหารไทยแล้ว เปิดหรือเปล่า เดี๋ยวเดินไปดู Chinese Thai Millennium ฮะ ไอยาปิดทุกคน มาถึงหน้าร้านบอกปิด เปิดพรุ่งนี้
ไหนๆก็ไหนๆละก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยว ก็เลยเบนเข็มมาชอบร้านติดกันนั่นแหละค่ะ ก็เลยได้ชุดน่ารักน่ารักติดไม้ติดมือมาหนึ่งชุดแหละทุกคน
ทุกคนร้านนี้ชุดสวยมาก สอยไปแล้วหนึ่ง ตัดสินใจดูว่า ตัวนี้ แต่จ้วอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้เอาตัวนี้ น่ารักมากอะ่ะ เนาะ อุดหนุนร้านนี้ไปแล้วหนึ่งชุด ทุกคนคือจูได้ตัวนี้สวยมาก เดี๋ยวไปลองที่โรงแรม สวยมาก น่ารักมาก
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บริเวณเรียบชายหาดค่ะทุกคน มาหาร้านอาหารทานข้าวเที่ยงกันค่ะ ที่เมืองเปริสาก็จะมีชายหาดเล็กๆ แบบนี้ให้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนได้นอนอาบแดด เพื่อนๆสังเกตเห็นความแปลกของชายหาดไหมคะ เดี๋ยวเราเดินหาร้านอาหารก่อน เราก็ได้ร้านนี้ค่ะ ในระหว่างที่รออาหารจูก็จะพาเดินลงมาสำรวจชายหาดแห่งนี้นะคะทุกคน เริ่มสังเกตเห็นความแปลกของชายหาดที่นี่หรือยังคะ สังเกตที่ทรายนะทุกคน ทรายจะไม่ใช่ทรายสีขาวหรือสีน้ำตาลเหมือนบ้านเรานะ จริงๆแล้วมันจะค่อนข้างเข้ม ที่มองเห็นด้านบนดูเหมือนขาวๆ แต่จริงๆแล้วด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นทรายแบบสีดำอะค่ะทุกคนแบบนี้เนี่ยแปลกมากเลย เราก็ไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรมันก็คือเป็นสีแบบนี้ตามธรรมชาติอะเนาะ มันก็ดูสวยงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันเนาะ เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะชายหาดสีดำ ปกติเราจะเห็นแต่ชายหาดสีขาว สีน้ำตาลนวลๆเนาะในระหว่างที่นั่งรออาหารก็อย่าให้เสียเวลาเลยค่ะ เราก็มาถ่ายทำมิวสิกวิดีโอส่วนตัวดีกว่า <laughs> ฆ่าเวลาค่ะทุกคน
ลมแรงมากทุกคน ฉันจะบินกันเลยทีเดียวดูสิ <laughs> แล้วตอนนี้ออเดิร์ฟของเราก็มาแล้วค่ะ ตามมาด้วยอาหารจานหลัก เสิร์ฟมาพร้อมกับผลมะกอกโอลิเวียที่อยู่ในถ้วยสีน้ำตาลนะคะ ได้เวลาเติมพลังแล้วค่ะทุกคนกับวิวสวยๆแบบนี้เลย ทุกคนรู้ไหมว่าจูอยู่ใต้ต้นอะไร มันคือลูกโอลิเวีย ที่เอาไปสกัดเป็นน้ำมันอะ เวลาเอาไปสกัดเป็นน้ำมันแล้วแบบราคาแพงมาก เพราะมันเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ แล้วดกมากเลยอะ ที่นี่นะมีให้เห็นแบบทั่วไปเลยอะ ต้นนี้อยู่หน้าโบสถ์ บางลูกเริ่มจะสุก บางลูกก็เขียวๆอยู่ ดกมาก
ค่ะทุกคน คลิปนี้จูก็ขอปิดด้วยบรรยากาศนี้อีกครั้งหนึ่ง คือแบบมันได้อารมณ์มากอะ feel แบบฉันจะบินอะไรแบบนั้นเลย ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ สำหรับชุดนี้ก็คือชุดที่จูซื้อวันนี้ล่ะค่ะ ดูแบบกรีกกรีกเนาะ ส่วนสถานที่ก็คือเมืองเอียที่จูลงไว้แล้วใน EP ที่ 4 นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย